กูตกใจเบิด กูกำลังกินแซ่บๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพี่น้องครับวันนี้ได้ตำซั่วกุ้งสดใส่ปูหน้าดองเยอะเลยอยากกินพี่น้องอู้กับนี่ ผักไผ่ใหญ่พี่น้อง แล้วก็ผักไผ่น้อยพี่น้องครับนี่
ผักไผ่น้อยจังไหนนี่ผักกอตัวนี้เขาเอิ้นนั่น
ผักไผ่ใหญ่ผักไผ่
ผักเกาะ
เอ้ยเขาจะว่าผักไผ่ใหญ่ผักไผ่น้อย
ว้ายบักนี่แม่ ผักเกาะผักเกาะคือบ่ฟังแท้นอ
โอ้ยใหญ่นี่ก็ดี
หืม เอิ้นผักเกาะ
โอ้มามาพี่น้องมา
เอ้ย
โอ้ใส่อารมณ์แท้ดูนี่ใหญ่นี่
ฟังความยายแม่นี่แม่หยัง อาบน้ำร้อนมาก่อนเด้อลูก
แสบๆเด้อพี่น้องเด้อมามาพี่น้องมา ต้มนี่แหละ
มาจ้ามากินนำกัน
รักผักกอหรือ ผักไผ่เราบอกไปหล่นละ
ผักเกาะ
อืม อืม มาพี่น้องมา แซ่บกัน โอ้เส้นอยู่ใส่พี่เส้นพี่โอ้ยายแหล่พี่เส้น
อืม
นำไหมพี่นะพี่น้อง
อืม
ยายแหล่หิวเขาวะดิ ถ้ากินแต่หมูกับลูก
จังหน่อยอยู่
อยากกิน
จังหน่อยอยู่ <laughs> ถ้ากินต้นโดนบ่ออกมาจักเที่ย
งานเนาะ อืมประกอบ ตัวนึงกินก็บอกพี่ดวงแซ่บแซ่บกับหง
อืม แซ่บคัก
กับหงก็ยายแหล่ฟัง
เอาเด้อจ้ามากินนำยาย
กินน้ำกันนะครับเด้อ
อืม
อืม อืม ครับ ตำบ่ ใส่น้ำตาล นี่จะแหละกินน้ำ อืม อืมหอม มัน
แข็งบ่มีกินกระปูบ่ได้แข็ง
<laughs> คือบอกว่ากินกุ้งบ่ได้เนี่ย
<laughs> กุ้งนั่นกินได้ <laughs>
เนี่ยอ่ะ
แซ่บแซ่บ แซ่บคักแซ่บครับ อืม แซ่บแฮง
อื้อหือ ครับ ผักอันนี้ ผักไผ่หน่อย อยู่ซื่อ
บอกผักกอผักกอยังผักไผ่หน่อยผักไผ่หน่อยอยู่
โอ้เอาเอาเอากอกับกอ ใหญ่นี่ เบิ่งว่าเกิดก่อนแล้วสิมาหูจักเด้อบอกให้เด้อ
โอ้ย โหแล้วเนาะ แล้วกูเป็นแม่มึงไหนจังไหน
โอ้ ล่ามใส่แม่ผมเถอะเนาะ แต่ผมมีผู้เดียวเด้อ หูเบิดปานนั้นงวดหน้าเลขสิออกหยัง
บ่ฮู้หรอก แต่ละงวดนี่ เพิ่น ลางเที่ยก็ถูกอยู่ดอกว่า
หาตัวเพิ่นเด้อ ผู้เพิ่นถาฟังก็ถาฟังอยู่ แย่แหละ นำติทุน อืม อืม แซ่บ
ครับ
อืม โอ้ยแซ่บเนาะ
อืมครับ
อืมใจกุ้ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาวนหยังว่าอยู่ผู้เทื่อบ่เห็น
<laughs> อยากกินตำบักหุ่งนำลูก
อืม อืม มันสองร้อยหลายมากกว่า
บ่
อืม
ไปตลาดใด
ที่ฮามัด ตาสายหยุด ที่ฮามัดผมผม
ของป่าหลายตัว
มาเด้อพี่น้องครับ
แซ่บตำบักหุ่ง กินกุ้งด้วยกัน
อืม อืมกินกุ้งอะไรอ่ะ อืม เป็น เราอยากกินตำกุ้งสด ผมอยากกินปูหน้าดอง อืม โอ้ยอะไรกินเลยแซ่บนี่ อืม
อือฮึกุ้ง
กินบ่ทันยายแหล่เว้ยรอบเนี้ย
โอ้ย ของแซ่บบ่ทันแม่ละ
อืม ครับ
แซ่บแฮง
โบด
อืม แซ่บหลาย
เอ้ากุ้งหมดแล้วบ่
หมดละ
เอ้า
บ่ให้แม่เด้อของดีนั่น ของของกุ้งนั่น
โอ้ใหญ่นี่แม่
แซ่บ
บ่งบ่ถาเลยแม่
บ่
อืม ครับ อืมครับเด้อ อืม มันเส้นใหญ่เส้น
กูตกใจเบิดกูกำลังกินแซ่บๆ
โอ้ย
แม่กำลังกินแซ่บๆแม่ ตกใจเบิด
โอ้ย นี่นี่